สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามโคบ้านบอรอนะครับวันนี้เรามาแลกความสุดความสมบูรณ์ของวัวดีจะทำการชนกันที่สนามบอรอในวันอาทิตย์ที่แปดกันยายนนี้นะครับครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
ผมมาจากที่บ้านวัวชนเด่นใต้ครับพี่บ่าวชื่ออะไรอยู่น้ำตัวรู้จักที่ครับ
ชื่อเป้าครับ
ครับผมมาจากไหนครับพี่บ่าว
ไก่กูท่ามเป็ดชาววัวครับ
ครับผมน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่บ่าว
โน้นน้ำเป็ดปูป้านครับ
หรือว่ายกน้อยนะครับ
ครับ
น้องวัวอยู่กี่ปีครับ
หกปีกว่าครับ
หกปีว่าว่าพี่พ่อรับมาว่าน้องเป็นลูกตัวไหนครับ
ลูกของจริงเจ้าเขาครับ
ลูกสิงเจ้าเขานะน้องเคยป้างกันช่วยมาแล้วกี่ครั้งครับ
รถจริงเจ้า นิ้วนิ้วดีท้องครับ
กับว่าเลขชนะนายลูกพี่
วัวเล็กนะบนบนทองมา
ว่าเลขนาทองมานะครับ ทุกคู่ล่าสุดนี้ว่างน้องมาเกี้ยที่ครับ
สามสิบนาทีครับ
สามสิบนะครับวิชาทางชนก็เปลี่ยนแบบไหนครับยกหน่อยนี่
จนเรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆ
ครับ
ครับมาอยู่ของได้แก่อะไรครับพี่
นี่วันนี้มันได้ที่บุกวันแล้ว
ได้สิบหกวันนี้เลยนะครับความมันอยู่สะดวกสบายไหมครับโดยรวม
ครับ
ครับผมน้องทุกคู่เรานี่กินหญ้ากินน้ำสมบูรณ์ไหมพี่
สมบูรณ์ดีครับ
สมบูรณ์ดีนะครับถึงเรื่องหญ้านี่พี่ฮะเองด้วยชาวครับ
เจ้ากันหน้ากันนะ
คือบนเปกันนะครับ
ครับ
ครับน้องต้นน้องลายไหมพี่ทุกคู่นี้
ไม่ครับ
ดีใช้ดีดีใช้คุณ
นี่ใจดีครับคุณ
ส่วนมากจำควายหรือว่าคุณก้นนะครับ
คุณทุกคนนะ
คุณทุกคนนะครับป้าน้องเดือนมันกิโลได้ครับ
หกลูกครับ
หกโลตอนนี้ป้อนป้อนยังครับ
กับพ้นมาแล้ว
เหลือมป้อนมาแล้วนะครับครับก่อนจะถึงวันจนครับเจ้ายกหน่อยนี่มีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับณตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพระเจ้าเขาจนได้จน
จนได้เลย
ครับผมพี่มั่นใจแค่ไหนครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับให้พี่ฝากถึง เอฟ ซี แล้วก็ผู้ตามที่บ้านดีครับ
ฝาก เอฟ ซี มาช่วยเชียร์ยกหน่อยกันครับ
ครับผมยังไงสมาชิกอย่าลืมติดตามชมตามเชียร์โนนงามเป็ดผู้ป้าน หรือว่ายกหน่อยได้ที่สนามโกบ้านบอรอในวันอาทิตย์ที่แปดกันยายนนี้นะผู้นี้ทำการชนเป็นคู่ที่หกกับพบกับดุกดังศิลปาชัยกับเดิมปั้นกันสองแสนน้ำมันบาทนะครับยังไงผมก็ให้พี่บ่าวแล้วก็เจ้ายกหน่อยเอาเบี้ยเอาชนะลบกายลบกอกอีกครั้งนะครับขอบคุณมากที่ให้ลำบากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ